สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม มาชมกันต่อนะครับ ภารกิจยังไม่จบ นะครับยังไม่ครบ 100% สำหรับภารกิจการกู้เจ้าประทีปพัฒนาการช่าง ของทีมงานพ่อน้องเติมจากอำเภอปางกูจังหวัด ศรีสะเกษครับ ที่มาจมอยู่บ้านโนนคูน นะครับ ตำบลหนองแวง
เสียตูมันเสียตู
อำเภอ
เสียตูเสียตู
ศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์
โทรไปเลยก็ได้ ไป
ติดกันก็บ้าน
แล้วแต่ยัง
หนองสแกสน
โอ้คือมัน
ตำบลปราสาทขุขันธ์ศรีสะเกษ
ทีมงามไอ้190ดีกรี
หลังจากที่รถวินนะครับ
190คือบ่
ดึงขึ้น
ก็ตอนนั้นมัน
ไป
บอกอีกที
อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะลองไม้แล้วก็ เดินหน้าต่อเนี่ย นะครับ
ผม
เนื่องจากว่าไม้ ไม่พร้อม ในช่วงแรกนี่ ตอนนี้ลองไม้แล้วก็ปลอดภัยแล้วแหละนะครับติดเครื่องได้นี่ก็จะเดินออกโดยมีการลองไม้ออกไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ทีมงานนะครับ ทีมงานช่างอุ้ยนี่ สี่ขุนพลตอนนี้ช่างหมิงเนี่ยมุดลงไป อยู่ด้านล่างครับไปใส่ไดสตาร์ท ถอดมาแล้วก็เอาไป ซ่อมที่ร้านนะครับเนื่องจากว่า มี อุปกรณ์บางตัว นะครับ ชำรุด ถอดมานี่มีโคลนนะครับโคลนกับน้ำนี่อัดเต็มเลย
เดี๋ยว
เนื่องจากว่าแช่อยู่ในน้ำ
กูว่าแต่
จมโคลนอยู่2 วัน 2 คืน
ใส่คันน็อตคันขัวบัวขัว
นะครับ ไดสตาร์ท พังเลย
นั่น นั่น
ดึงขึ้นไปนี่ครับน้ำเต็มแล้วครับตอนนี้ ส่วนรถวินนั้นไปกับรถเทรลเลอร์ของทีมงานแสวงรถเกี่ยวข้าวนะครับ รถเกี่ยวข้าวจากจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่ง มาเกี่ยวข้าวที่อำเภอปักธงชัยนครราชสีมาติดโลมอยู่ที่นั่น ตอนนี้ล่วงหน้าไปก่อนแล้วไปได้ครึ่งทางแล้วแหละครับ200 กว่าโล แต่ว่าฝั่งนี้ครับ ช่างอุ้ยบอก ยังไงก็ต้องปลอดภัยก่อน ให้แต่รถวินล่วงหน้าไปก่อน ส่วนทีมช่างนี่ ต้องดูแลต่อ ติดต่อทีมงานนี้ครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ 0878749987
ทีดี เอายัง
ทีม
ช่างหมิงอยู่ข้างล่าง
เอามาใหม่
พี่ยศอยู่ข้างบน
จักหลานนี่
นั่นพอไปอีก มีแต่คันนี้
ได้บ่นั่นได้บ่นั่น
ตอนนี้เรามาฟังสวยกับลาวครับคุยกันครับไม่รู้จะรู้เรื่องกันหรือเปล่า
โอ้มันดูจะได้อยู่
ต่างดาวคุยกันนะ
สิบเก้ามา เอาเราได้นี่
สวยกับลาว
เราก็ช่วยคุยกัน
โอ้
จะล้วงตากันแล้วครับ
ได้บ่นั่น
เดี๋ยวนึง
นั่น
นะ
ยังอีก
ไปคู่ในต้าของแน่นั่นคุณว่านั่น
เฮ็ดเตียบเจ้าวะอยู่กับมา
เฮ้ยเนาะ มึงได้ยินบ่นั่นคู่ในต้า
ไปคันเกาะเดียวเดี๋ยวยุ่ง
นั่นเห็นบ่
เงื้อยังอีก
อะไรมัน
สวยกับลาวคุยกัน
เร็วๆโอ้
เร็วๆสวยภาษาสวยบ้างมันนี่เร็วๆวางไหน
ผ่าน ปล่อยปล่อย
ปล่อยดิ
เอาหลายๆวะ
เอาไร
เอาสวยก็เว้าลาวแล้วเด้อบัดนี้ เอาลาวเว้าสวยเบิ่งบัดนี้
มันน็อตหลายๆนี่พอให้มันสุดเกี้ยวนี่ ยังน้อยคนมา
ผมเข้าแล้วเดี๋ยวแต่กุญแจสิขันก็19มา
นั่น
ท่านเขาเดี๋ยวเจ้าหัวแตกเลยข้างล่าง
กูได้ยินแล้วว่าคู่อยู่ไหน
นี่ยงงักยงงักเบิ่งเอาพี่
พอล็อก
โอ้ยมือจะได้เดี๋ยวนี้นะมึง โอ้
ไม่ผ่าน
เอามาอีก ที่งักงักกูดิ้นดิ้นดิ้นซ้ำใส่กันไปไหน
เดี๋ยว <laughs> สวยกระทืบเล่าเด้อบัดนี้
โอ้ เอายังอ่ะ
แล้วมันปุงกี้มันรวม รถไมโครกันนี่ปุงกี้มันรวม
โอ้ย รุ่นไหนนี่รุ่นซิกบ่นี่
พูดสลักปุงกี้มันรวม
รุ่นไหนนี่
โยโย่
ต่อยอ
ดีกรีนี่
อันออกอันเข่านั่น
ถ้าดีกรีในร่างกายตอนนี้สูสีกันครับ
ขอครับผม
ไม่แพ้กันเลย
โอ้ย
หันไป
ว่ามุมแดงมันสิหลาย
หันไป
คันน็อตคันไป คันน็อต
ขันนอดบ่ได้ขันไป
ไปฟันเลย เอาอีก นับเดี๋ยวพระมันได้เมียผู้สาวได้หลายเลย
เดี๋ยวรอฟังเสียงกันครับ พอใส่ได้สตาร์ทได้เครื่องติดได้นะครับก็จะเดินออกมาพอพ้นจากจุดนี้ก็หมดหน้าที่ครับ
เอาลุงเมืองเนาะนี่
หมดหน้าที่ของ ทีมช่าง
น้ำมันโค้งอยู่หมองนี้ เดี๋ยวขึ้นเอง
ช่างอุ้ยนี่ใส่ขั้วแบตแล้ว
บังคับ
ครับ
บอลูกพี่จัดการเลยลืมมึง <laughs>
บ่
ผมว่าเดี๋ยวผมมีคนคืน
<laughs>
ใจว่าผมมีคนอยู่ ค่อยเอาไปบ่หาเปะบึ้มแบดบ่ ปัก ค่อยๆบ่มาได้เราบ่อย่างนั้นละบ่ทีมงานรถช่าง
เตรียมตัวฟังเสียงครับ
เอาเราดูแตะดูดิ แตะดูดิ
โอ้นี่ครับเรียบร้อยครับ
จากนี้ผ่านแล้วได้แล้ว
เรียบร้อย
อะไรเรียบร้อย
ผ่านเรียบร้อย
อะไรเรียบร้อย
สวยกับเรา
<laughs>
สวยกับเรา
โอ้ย
ไปตาม
สวยมาเถียงกับเราเด้องานนี่
ลอง
สวยเสีย
อาบน้ำแล้ว
ดีใจบ่ดีใจบ่ ดีใจบ่
เจียวดีใจสุดยอดเลยครับ
โดดหน้าไปเบื้องนี้ขันดีใจ
น้ำเลยครับทีมงาน
เอาโดดโดด
อะไรนะ อย่างว่ามันโอ้ยผมพูด
โอ้
มุดน้ำเบิ้งมุดน้ำกระเป๋า มุดน้ำเลย
<laughs> สุดยอดสุดยอด
ครับครับพูดด้วยกันนี่คนลูกนั้น ขึ้นได้ผ่านแล้วเดี๋ยวตั้งปั๊มใหม่อีก
นี่ครับ
ปั๊มข้างขวา
พอเอาไดสตาร์ท ไปทำมานี่ก็
เอาไปไว้ไม่ได้ไปสตาร์ทไอ้โชคเอ้ยของ
เอามาใส่นี่
เฟืองยาวเฟืองสั้น
ทึมเดียวเลยครับ ช่างอุ้ยเอารถออกไปส่ง
เรียบร้อยแล้วครับท่านเก็บกุญแจเรา
ต่อไปทีมงานก็จะเกี่ยวข้าวอย่างมีความสุขต่อไปนะครับ ปลอดภัย ถ่ายรูปช่างอุ้ยกับเท่าแก่นะเอาครับกดไลค์ครับ1 2โอเค รอพอกันเลย
เฮ้ย
ล่ำลากันแล้วครับ
เอาอีกนะเอาอีก
ส่วนทีมงานก็จะเดินทางต่อครับนู่นเลยจุดหมายปลายทาง อำเภอ ปักธงชัยนครราชสีมาครับ
พอให้นะติล่ะ
เกี่ยวข่าวมันหมานเด้อป๋า
อ้าวเดินทางปลอดภัย
เกี่ยวข่าวมันหมาน
พอให้แน่เลย
ขอบคุณอาหารมื้อ นะครับไม่รู้มื้อเที่ยงหรือมื้อเช้านะ
ขอบคุณแม่
อร่อยมากเลย
บอกขึ้นนันทวัฒน์กันเลย
ฮะ
บอกขึ้นนัน
ว่าวางไหน
ขอบคุณแม่ครัวบ่
<laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่ครับผม
อย่าไปลง
สวัสดีครับ